อันนี้ก็อยากแผ่ออกตนญาติโยมเนาะผู้ที่มีใจใส่ศรัทธาแหละเนาะนี่ก็ดี
โดย
สร้างบุญสร้างกุศลนี่แหละเนาะนี่ก็ดีสร้างวัดสร้างวาเฮานี่แหละ
โดย
ขอแผ่ผายยายกว้าง นำเฒ่าแก่ใหญ่ใจดีก็ได้เนาะอันนี้ก็ดี
โดย
ขอ
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่วัดเนาะโดยก็คือซึ่งมื้อนั้นแหละที่ว่าเฮาได้มาถ่ายคลิปเนาะเฮาได้สั่งอุปกรณ์เข้ามา สมทบ วัดเฮ็ดกำแพงเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าอุปกรณ์มายังบ่ทันครบเนาะมื้อนี้ทางสาวมุกดาก็เลยให้เพิ่นมาส่งทรายเนาะเพิ่มเติมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนเนาะตอนนี้ทางรถทรายเฮาก็มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้เสียงดึนๆๆๆๆอยู่เนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันก่อนเนาะโดย ไป แล้วบอกกลับมายังบ่ทันครบซ้ำเนาะ ใจเอาไปลงทางใดบ่ทาโดยสำบายดีเด้อบ่ทา
โดย สบายด
โดยี
โดยหากเพิ่งมา
นมัสการเด้อหลวงพ่อเนาะโดย
โดยโดย
ใส่ลงใส่ให้เพิ่นลงใส่
เอาลงไว้ดิอันนี้
เอาลงไว้นี่
ก็ได้เดี๋ยวเนาะ
โดย
ได้
เขาตัดไปดอกเนาะมาเฮ็ด
โดยโดย
โดย
แล้ว
เอาลงนี่เลยเนาะ
แต่อัญญาเนาะโดยโดย
โอ้อันนี้เพิ่นตั้งเสาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วว่านี่
ตั้งเสาไว้แล้ว
มาเบิ่งกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยตึงๆเนาะ ตั้งเรียบร้อยเนาะมีแต่ว่ารออุปกรณ์เข้ามา วัดแล้วก็เฮ็ดต่อเลยเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาสั่งมาก็ ยังขาดทราย <laughs> มาเลยเนาะ รถนี่ก็แบบ สั่งมาแบบรถใหญ่เลยเนาะรถ5 เมตรก้อน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอันภาษาไทยเราเพิ่นเอิ้นว่าเท่าใดเนาะแต่ว่าทางสาวมุกดา เอิ้นว่า5 เมตรก้อนมันสิมี3 เมตรก้อนแล้วก็5 เมตรก้อน4 เมตรก้อนเนาะก็เลยเอารถใหญ่เลย ถอยไปอีกว่าท่าไปหน้าอีกไปหน้าอีก เอาเลยเบ้านี่ พอแล้วพอแล้ว ให้เราไปหน้าอีก ให้เราไปหน้าหน่อยหนึงเด้อ มันอันนั่นโพดเนาะพ่อแม่พี่น้องมันอยากถือคอยนะกองทรายบางอย่างต้องให้เรามาหน่อย อืม ต่อหันเลยบ่ อ๋อ เด้อเด้อเอ้า เบิ่งดูเบิดแล้วบ่ โอ้หลายเนาะบ่ทา
แม่นๆ อา ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
โดยได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
หลายเนาะอ้ายเนาะ
เออ
ฮะ
หลายเนาะ
หลายหลาย
หลายหลาย
หลาย
<laughs> โดย
หลายนั่นแหละ
เออ <laughs> คือว่าแหละ
แม่น5 เมตรก้อนดิ
น้ำวัด เออ
อืมโดยแต่ว่าหามันก้อนก็ต่างกันเด้อสมมุติ
แล้วแต่นั่นแหละเนาะ
แม่นบางคันก็น้อยเนาะ
คันก็หน่อยบ่
โดย บางคันก็น้อยแต่นี่ยอมรับว่าหลายแฮง
แม่น
ถือว่าหลายแฮงแม่นบ่
หลาย <laughs> บ่แม่นเฮ็ดกำแพงนี่ก่อพวกนี้นี่แล้วเบิดเลยจักสองข้างนี่เนาะ
ถือว่าของบักใหญ่เนาะ เฉพาะก่อเนาะ
มีแต่พอก่อซื่อๆ
ครับคือสาบแล้วบ่แล้วสมมุติ
บ่แล้วซะ
เฉพาะก่อซื่อเนาะ
แต่คัน ก่อนี่โอ้ อยากเกือบพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องย้านพออยู่เนาะเพราะเราบ่ได้สาบ
เออ มันยากหลายเติบ
กอง หลายหลาย <laughs> กองบักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโต อะ ใช้เพิ่นบ่เอาเงินบ่บ่ท่า <laughs> ไปแม่ไปเอิ้นเพิ่นน่ะ
เพิ่นลืมจักสมมุติ เดี๋ยวเพิ่นลงมาสมมุติ
โอ้หลายอยู่หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาข้อยจับกล้องเจ้ามาให้
ให้เพิ่น โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
สบายดี
โดยอ้าย <laughs> เอ้าคือมาไกลแท้เป็นสาขาเดียวกับร้านเอื้อยเพิ่นบ่
<laughs> แม่นๆเพิ่นมีเวียกแล้วเพิ่นโทรหา
โอ้
โอ
โอ้
้
<laughs>
เพราะว่าทางสาวมุกดา
สาขาเดียวกัน
โอ้สร้างอยู่พี่ได้พ่อแม่พี่น้องบ้านดงมะแงวเนาะ
<chuckles> แม่น
บัดอ้ายเลานี่ใกล้บ้านสาวมุกดาพุ่นเด้เนาะมาก็ตกใจเอ้าอ้ายเลาคือมาไกลแท้นะแสดงว่าแถวนี้หั้นอ้ายรับส่งเบิดเลยบ่
<chuckles> แม่น แม่นเพิ่นโทรหาแล้วก็รับส่งเบิดเลย
โอ้บ่ได้เอาเบอร์อ้ายเพิ่นไว้เนาะ
โดยโดย
หั้นเทื่อแบบว่าฉุกเฉินแบบนั้นแบบนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ช่วงนี้ก็แห่ยัง
มีหยังก็ติดต่อหา
โอ้ได้
<chuckles>
อ้ายเนาะสิเอาเบอร์เพิ่นไว้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพู้นแหละอยู่อันใกล้บ้านสาวมุกดาพู้นเนาะก็ถือว่าไกลพอสมควรเด้เนาะอ้าย
ไปส่งได้ <chuckles>
แม่น
แม่นๆ
ไกลอยู่ไกลอยู่ <laughs> เอ้าบัดนี้ก็ถือว่าอ้ายเพิ่นก็ส่งทรายเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ทั้งเบิดเท่าใดอ้าย
ล้าน ล้านสองแสน
1,200,000 คือแบบ
ล้านสองแสนกีบ
แสนเนาะ
รถ5เมตรก้อนเนาะ
โดยโดย
แม่น5 เมตรก้อน
คือใหญ่สุดเลยบ่อ้าย
แม่นๆก็
อืม
ถือว่าใส่ให้เต็มๆเลย
โดยหรือว่า
พิเศษ
เออโดย
ท่วมเนาะสมมุติเนาะ
พิเศษเลย
ดีแล้วเนาะเพราะว่าก็
ถือว่ากองบักใหญ่เนาะโดย
เข้ามาก็
รถเพิ่นก็
แม่น
สร้างวัดสร้างวานำ
บักใหญ่
<chuckles>
กันเนาะ
แม่นใส่พิเศษไปเลย
<laughs> โดย 4 5 6 7 8 9 10เนาะ1
โดยโดย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใบเขียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<chuckles>
โดยอะก็สิได้มอบเงินค่าทรายให้อ้ายเพิ่นเนาะ
โดยโดย
อา
โดย
ขอบใจ
โดยอ้าย <laughs>
<chuckles>
ขอบใจขอบใจขอบใจอ้ายคือกันเนาะ
เอา ขอบใจขอบใจเด้
พ่อแม่พี่น้อง
อ
โดยโดย
โดย
มีหยังก็โทรหา
โดยโดย
รับใช้
ได้
โดย
<laughs> ได้เนาะบัดนี้ก็สิได้ติดต่ออ้ายเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาๆขอบใจ
โดยโดย
โดยอ้ายขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบใจ <chuckles>
โดยโดย
โดย โดยอะบัดนี้ก็มีแต่ว่าเพิ่นสิได้กลับแล้วเนาะอ้ายบัดนี้เนาะ
แม่นๆสิได้กลับแล้วแนวใดหินเด้
อา เมื่อ โอ้หิน
ยังสนใจอยู่บ่หิน <laughs> ยังกะ
อา <laughs> ก็ว่าถามทางอันหลวงพ่ออยู่แล้วบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นแผ่ทางบริษัทบ่หลวงพ่อ
เจ้า
แพ้แล้วล่ะ มันเป็นอันนี้เพิ่นเลยให้เฮ็ดหนังสือมันเลยยาก
โอ
แล้วยาคูน่ะบ่อยากเฮ็ดหนังสือนี่นะ
้ อืม
แต่ว่าวานนี้นะมื้อนี้นะ เพิ่นเลยมาบอกว่า ให้เฮ็ดใบเสนอหนังสือมาก็เลยยากบัดนี้ถ้าเฮามันจะเฮ็ดไวนี่นะ
อ
ยาน่ะใจืร้อนนี่ยา
ม โดยแล้วสรุปแล้วบ่ได้ซ้ำบ่ดิอันหินน่ะ
บ่ได้
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้มันบ่ได้เฮ็ดใบเสนอเด้
โอ
มันเลยผู้นี้มัน้สิยากที่เรื่องผู้อยากเฮ็ดนี่นะ
อือๆๆๆ
เฮาจะเทสิเทขุดเสาเททางนี้ก่อนก็ได้
โอ
เว้า
้
กับช่างเพิ่นแล้ว
โดย
เขาก็ลงมามื้อนี้มันเลยบ่จักแนวสิเว้ายากกัน
โอ
ก็เลยว่ามั้นได้อันนี้จะซี่แล้วก็อยากให้เฮ็ดไวนี่นะอย่าเว้ากับผู้เฒ่าอันพวกอันที่เจ้าคบอะนะ
โดยโดยโดย
เราได้เว้าแล้วนะคือครูโทรบอกนี่
อืม
แล้วล่ะให้เทตีนเสาก่อนแล้วว่าน่ะ
อืม
ขุดเสาตัวนั้นก่อน
โดย
เราเว้ากันกับเราว่าเฮ็ดนั้นมันจะเข็นเทกัน ทีนี้มันบ่ทันได้ดินทรายมันคงว่ากับ
อ๋อ
เออ
หินนี่แหละคัน เว้านำบริษัทแบบพากันมันยากเสนอน่ะนะมันบ่ได้เฮ็ดใบนี่
มันต้องหลายขั้นตอนสมมุติเลย
เพอเป็นของบริษัทเนาะ
แม่นๆมันต้อง
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้น
ไปตามขั้นเด้
มัน
โดย
เพื่อเพิ่นมา
ต้องแล่นเอกสารแต่บ้าน
โดยแม่น
มันเป็นอย่าง
โดย
<laughs> เพื่อเพิ่นสิให้เพิ่นสิแก้ไขเนาะ
นั้น อันเล็กๆน้อยๆซื่อๆนี่เขาว่า
โดย
แม่น
เพียงเนาะเขาว่านะ อันนี้ซื่อเนี่ย
โดย
โดย
มันเห็นว่าเฮ็ดมันเห็นเบิดเฮ็ดเบิดนี่นะมันเลยหลายบาทเขาจะ
อืม
โดยโดย
เฮ็ดนี่นะ
บัดนี้ก็คือทางสาวมุกดาที่แรกก็ทางสาวมุกดาก็ถามทางหลวงพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นว่าดินน่ะคือเพิ่นแผ่ทางบริษัทเนาะเราก็เลยเงินที่เหลือน่ะสมทบข้าวทรายแล้วก็พวกปูนพวก เหล็กเบิดเลย
แม่น
โดยก็มีแต่ว่าก็ฝากญาติพี่น้องเนาะหรือว่า FC ออกตนญาติโยมว่าซั่นซะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสรุปแล้วก็
โดย
หินก็คือทางบ่ได้เนาะก็ต้องได้ซื้อเพิ่นคือเก่าเดี๋ยวขอถามทางอ้ายเพิ่นก่อนหินน่ะจักเพิ่นขายรถเท่าใดอ้าย
โดย
อันเดียวนี้หั้นมันมีสองราคาเนาะ
โดย
แบบว่าเฮาบ่เต็มปานใดมันก็เดี๋ยวนี้มันราคาแพงเขายังบ่ทันดูดเฉพาะแขวงสะหวันนะเขตเรา
โอ
อ๋อ
้
และมันก็รออีกประมาณ10วัน รออีกประมาณ 10วันแล้วเขา
โอ้
ประมาณ
จะดูด
โดยโดย
แล้วก็ราคาก็สิบ่แพงปานใดตอนนี้เราสิไปเอาอยู่คำม่วน
ว้
โอ
มันเป็น
้
า
2 ล้าน2 ล้าน 5มันมีเกรด 2 เกรด
ป๊าดโธ่
ไกลเนาะ
แพงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้แพงเนาะโดย
<laughs> แพงแพงตัวนี้แพง
อะก็
พอดีวิทย์บุญพอดีเนาะอ้ายเนาะ
แม่นวิทย์บุญแล้วจะ
อืม
บางเทื่อเขาก็ดูดเลยบัดนี้แล้วก็เฮาก็ราคาก็ธรรมดา
อืม
โดยโดย
เหลือเล็กๆน้อยๆ
โดย เพราะว่า
บ่
อ๋อ
คือว่าช่วงนี้หาหินขาดบ่แม่นบ่อ้ายเนาะรู้สึกว่า
หลาย แม่นหินขาดเบิดแขวงสะหวันนะเขตเฮา
<laughs> โดย
บ่มีหิน
ก็เลยยากยากแหน่ก็แบบซี้แหละตอนอัน
ยากแน่เฮาก็ได้ไปเอาอยู่ขวมแขวงบัดนี้แขวงคำม่วนไปเอา
อืม โดย
ไกลหน่อยเนาะบัดนี้
แม่นไกลเฮาก็
โดยโดยก็บ่ติเพิ่น
ค่าน้ำมูกน้ำมันนั่นแหละ
โดย
โดย
<laughs>
ก็แบบซี้แหละพ่อแม่พี่น้องตอนสร้างหินเข้าเรือนบ้านน้องโบเนาะแท้ก็รถบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าช่วงที่ว่าหินมันขาดก็แพงเนาะบ่ทาตอนนั้นเรา
แม่น
โดย
สั่งรถเท่าใด2 ล้านเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันก็โดนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหลายเดือนแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันก็คือว่าหั้นแหละมีสองราคาทางอ้ายเพิ่นว่าก็มีแต่ว่า ผู้ใดเนาะอยากสมทบสร้างวัดสร้างวามีใจใส่ศรัทธาเนาะก็ผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็โมทนาทางสาวมุกดาก็ยินดีเป็นสะพานบุญเนาะก็คือตอนนี้ก็ยังขาดแร่ แต่ก็พู้นแหละคันว่ามีงบ ต่อเติมเข้ามาเนาะสมทบเข้ามาก็มีแต่ว่า รอ ทางอันบริษัทบ่
เพิ่นเปิดเนาะโดยโดย
ที่ว่าเพิ่นเปิดเนาะ พอได้แบบว่าคันว่าเราซื้ออันช่วงที่ว่าเพิ่นเปิดมันก็
แขวงสะหวันเราได้ดูดแล้วมันก็สิได้ลดผ่อนลงหั้น
อ๋อ
ราคา
แล้วราคาถ้าสมมุติเราเอาในตัวแข็งเราเดะซะอ้ายราคา
โดยโดย
อันมันยังบ่ทันแจ้งขึ้นมาเดี๋ยวนี้ฮะ
เท่าใดซั้น อ๋อ
อ๋อ
ถ้าว่ามันดูดปั๊บมันสิแจ้งราคาขึ้นมาแล้วเราจั่งสิให้บอกราคา
โอ้
ถ้า
อ๋อ
โดยโดย
เราบอกล่วงหน้าถ้าว่ามัน
มันบ่ตรงเนาะ
บ่ตรงแล้วก็มันสิมี
โดยโดย
โดย
เสียสัจจะ
โดยโดย โดยโดยเนาะ
เอาๆซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่ว่าคันคือว่ามีเงินสมทบเข้ามาอีกเนาะ ทางสาวมุกดาก็สิได้ติดต่อหาอ้ายเพิ่นคือเก่าเนาะเรื่องแร่บัดนี้เนาะ
โดยโดย
ยังแร่แต่ว่าภาคส่วนอื่นเป็นพวกเหล็กพวกปูนพวก ทรายบล็อกก็ทางสาวมุกดาก็ถือว่าสั่งมาเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางบ่าวทาก็ เพิ่นแจ้งมาว่าสิมาส่งบล็อกนำแม่นบ่
อืม
เออเอ้า
เพิ่นว่าสิมาส่งบ่เพิ่นเนาะ
โดยจั่งใดก็มีแต่ว่าคันคือว่ามีงบมาก็สิได้ติดต่อหาอ้ายเทื่อหนึ่งเด้อเรื่องหินเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้า
โดย
คัน
เจ้า
โดย
คือสิ
ได้
ยามนี้ก็มันแพงโพดเนาะก็รอ
แม่นๆรอก็บ่เฮิงอีก10 วันถ้าว่า
น่าจะบ่กี่มื้อเนาะ บ่เฮิงเนาะ
โดยโดย
มันช้าก็ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ10วันเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> ประมาณ 10วันเ
ตาเนาะ
เอา
โดย
พราะว่าเขาเริ่ม
เลขเอาบ่เอาเลขโทรไว้
เออได้แล้วเอาไว้
เขาเริ่มประมาณว่าเดือน11เขาจะดูด
อ
อ๋อ
แห่ฮะ
ืม
โดยแต่ว่าทรายนี่พอได้อยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นทรายนี่สั่งได้เลย
ทราย
ทรายนี่
ทรายนี่
สั่งร้านใดก็ได้เนาะ
มันมีหมู่เนาะ
จัดให้เลย
ทรายหลายโดยเอาจั่งใดก็มีแต่ว่าคันคือว่ามีงบสมทบเข้ามาเติมเนาะ
โดยโดย
เรื่องทรายอันเรื่องแร่บัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องที่แรกก็
โดย
ทางสาวมุกดาก็ถามทางเพิ่นไปแล้วเพิ่นว่าสิขอแผ่ทางบริษัทเนาะแล้วพอมื้อนี้เพิ่นก็มาแจ้งว่ามันหลายขั้นตอนแม่นบ่ท่าเนาะของมันเป็นของบริษัทนะคะต้องมีใบ
โดยโดย
เสนออิหยังขออิหยังหลายอย่างเนาะ
อืม
มันก็เลยยากๆแหน่ก็เลยว่าก็ยังขาดแร่คือเก่าเนาะที่แรกก็คิดว่าสิเอาเงินน่ะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะก็ทั้งแร่ทั้งทรายก็ซื้อมาเบิดหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าทางเพิ่นก็แพ้แล้วก็เลยว่าเอาเป็นทรายก็ได้เนาะก็เลยสั่งเอาเป็นรถใหญ่มาเลย ก็มีแต่ว่าพุ่นแหละคันคือว่าเงินสมทบเข้ามาก็สิได้
โดย
ติดต่อหาอ้ายอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยจั่งใดก็ขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆ <laughs> โดย
เจ้าเอาขอบใจคือกันขอบใจ
หลายเนาะโดย
อ้ายโดย
คือกัน
โดย โอเค
<laughs>
โดย บัดนี้เนาะ กลับแล้ว ตัวหึน
แม่เพิ่นว่าสิมามื้อนี้แต่ยังสิเข้าไปถามมันอยู่ร้านเจร้านใกล้ๆนั่นลูกตา
เรียบร้อย โอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
โดย
เป็น อ้ายใหญ่ใจดีเฮาคนเก่าเนาะ
โดย
ที่ว่าเพิ่นอันได้สมทบ พวกบล็อกหั้นแหละหลวงตาเนาะก็
บอกพวก
เออ
เป็นทาง
ปูเด้อหลวงตา
พี่เลิศสุพรรณเนาะ
โดย
โดยกับอยู่ทางฝั่งไทย โดยกับเพิ่นก็ได้สมทบมา ทั้ง บล็อกปูนเหล็กและก็ทรายเนาะ
ทรายโดยหลายอย่างอยู่
โดยหลาย
หลายอย่างอยู่
กะบัดนี้ยังขาดหยัง
โดย
ย
ตืมอีกหลวงัตาบัดนี้
งขาด แห่นี่ละ
ยังแห่เนาะ
ยังแห่
เดี๋ยวปิ้นมาทางพี่ได้บ่เดี๋ยวมันถึกทางหลังเพิ่นเนาะแบบว่าหลวงตามายืนอยู่พี่ก็ได้
โดยโดย
แล้วบัดนี้หั้นคือ
ยังขาดแห่นี่แหละเนาะ
โดย
ดวงตาก็อยากขอแผ่น้ำจิตน้ำใจอีกเนาะ ขอแผ่สร้างวัดสร้างวานี่แหละมันบ่เพียงพอนี่แหละมัน
โดย โดย
โดย
ขาดหลาย
โดย
อย่างหลายอันอยู่
โดย
แล้วก็ขอแผ่ยังแห่เนาะ
ยังแฮ่เฮาหลวงตาเพราะว่าอันทรายได้แล้วเนาะ
โดย แล้วสิ่ง เดี๋ยวให้ทางหลวงตาว่าเลยเนาะที่ว่าสิ่งที่ขาดเหลือหามีหยังแหน่
อันใดก็
ว่าสิ่งที่ขาดเหลือหายังหยังแหน่วะ
สิ่งที่ยังอันบ่พอนะหลวงตามีแต่แฮ่
มีแต่แห่บ่
มีแต่ แห่นี่แหละกับเหล็กหั่นละเหล็ก
อืม
เหล็ก
ตัวใหญ่เฮาเว้ามื้อนั้นเด้
อืม
อันเล็กน้อยเอามาแล้ว
อืม
โดย
อืม
เหลือเหล็กปอกแล้วว่าตัวนั้นบ่เหล็ก
นะ
แม่น
เหล็ก
ใหญ่แล้วหามาแล้วเหล็กใหญ่
ยังเหลือเหล็กปอกบ่หลวงตา
เหล็กปอก
เหล็กปอกกับเหล็กอันยังใหญ่คานมันอันนึงหั่นน่ะเขาเว้าน่ะ
อืม
เหล็กหกบ่หรือเหล็กหยัง
โอ้
เหล็กแปะเหล็ก10ตัวนี้เนาะสมมุติเอามาเพิ่นว่าเอาเหล็ก10ก็ได้หลวงตา
เหล็ก 10
เหล็ก10แล้วมันยังเหลือเหล็ก6เหล็ก6เฮ็ดปอกหลวงตา
เหล็กหกอันปอกนั่นเนาะ
แม่นๆเพราะว่านางยังสิสั่งมาอยู่
โดยโดย เพราะว่าอันมื้อนี้แหละเพิ่นสิมาส่งหลวงตา
โดย
อะไร
อันเหล็ก6
มินี่บ่
แม่น
โดย
มื้อนี้กับอันบล็อกพร้อมมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นมาส่ง
โดย
เพิ่นว่าสิมาส่งแต่มื้อวานนี่แหละ แต่ว่าพวกอัน เฮาสมุกเฮาวัดค่าเกี่ยวข้าวว่าสมุก
โดย
โดย เลยบอกเพิ่นว่ามาส่งมื้อนี้
อันนี้ก็ได้เนาะ
โดย
เฒ่า
โดย
โดย
แก่ใหญ่ใจดีประกอบน้ำนี่ก็ขอให้ อยู่ดีมีแฮงเด้อให้มีโชคมีไสล่ะให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาเด้อบุญค้ำนำสู่ล่ะให้อยู่ดีมีแฮงขอบมกขอบใจน้ำหลายๆเด้อเฒ่าแก่ใหญ่ก็ได้
โดย
อันนี้สร้างวัดสร้างวาเฮานี่แหละ
โดย
ให้มันรุ่งเรืองเรืองเลื่อมนี่แหละนี่ก็วัด
โดย
มันก็บ่ได้นั่นปานใด
โดย
มันบ่ทันได้ ถาวรเนาะมันบ่ได้ครบถ้วนนี่แหละ
โดยโดย
โดย
อันมันยังขาดๆเขินๆอยู่นี่แหละอันนี้ก็ดี
โดย
หลวงปู่ก็ได้ บัดนี้
และบัดนี้ก็ ที่ขาดตอนนี้ก็ มีแต่แห่เนาะ
มีแต่แห่
มีแต่แฮ่
เพราะว่าเหล็กนางสิเอาเข้ามากับบล็อก เพราะว่ารอให้เพิ่นขนส่งเข้ามาอยู่ บัดนี้หั้นสรุปแล้วขาดแต่แห่เนาะ
ขาดแต่แห่
คันคือได้แห่มาแล้วก็คือจบแล้วก็คือเริ่มเฮ็ดการเฮ็ดงานได้เลยบัดนี้
เริ่มเฮ็ดเลยเนาะ
เริ่มละ
โอ้บัดนี้หั้นอัน ทางหลวงพ่อเนาะแบบได้ไปแผ่ออกตนญาติโยมบ่มาช่วยเหลือแบบใด
มาเฮ็ด กำแพงนั้นหลวงพ่อ
แผ่ออกตนญาติโยมนี่แหละแผ่เฮ็ดมันสร้างเขานั่นนะ
อ
อ๋อ
ื
เว้ากับเฒ่าแก่ผู้นั้นล่ะเฒ่าแก่ผู้นั้นล่ะตกลงกันแล้วนะ
ม โดยโดย
โดยโดย
โอ้แล้วเพิ่นสิให้สร้างมาจักคนน่ะ
วางสองคนนี่แหละ
โอ้สองคนเนาะ
อื
ที่มันจะให้ขุดเสาก้อนตามเว้าฮะ
ม
โอ
ขุดเสาตัวนั้นเทเสาแล้วจึงจะก่อขึ้นมา
้ อ
อืม
เป็นอย่างนั้น
ื มโดย
โดยโดยได้ว่าทางนั้นก็ ยาวเติบเนาะสมมุติ
โดย
ประมาณ
บัดนี้ก็
หลายเสาเติบ
มันก็คือเก่าแล้วบ่ถ้าแห่เราบ่พอเนาะยังบ่มีแห่
แม่นแต่ยังตัวเฮเอามานี่หลวงตา
อืม
ตัวที่เรือนั่นเบิ่ง
บ่พอ บ่พอบ่ทานน้อยเดียวหนึ่ง
บ่พอบ่
บ่พอ
อันนี้บ่
โดยบ่พอ
บ่
พอแล้ว
อันหลวงตา
หากแค่
ขอน้ำเพิ่นบ่หลวงตาตัวที่เฮ มาก่อเทอันเสาสานี่นะ
เออ
อ๋
อืม
ขอน้ำเพิ่นนั่นแหละ
อ
โดย
โดยบัดนี้ถ้าเราอยากได้หลายแหละเพิ่นสิ
เออเฮาอยากได้หลายลาแม่นเฮ็ดอันใบเสนอขึ้นไปพุ่นเนาะ
ใบเสนอขึ้นสมมุติเพราะว่ามันเป็นตามขั้นตอนเด้
อ
เป็นขั้นตอน
มันต้องมีบ้าน
ืม
มีผู้บ้านนี่หยังเซ็นข้างแน่บ่อันดวงตา คือแบบนี้บ่เพิ่นว่านะ
ก็ จังว่านี่นะยาครูก็บ่ทันได้เฮ็ดใบอันนั้น หากเว้านำเฒ่าแก่เพิ่นก่อน
อืม
โอ
แค่นสิพ้อ
โดย
เฮ็ดก็เฮ็ด
อ
พอเฮ็ดืก็พากันหาเอานี่แหละอันตัวน่ะ
ม
อ๋อ
โดยแต่ก็ ตอนนี้ก็ยัง50-50%อยู่เนาะแต่ก็
โดย
ยัง50อยู่
คันคือสิเว้าแล้วก็อัน คำว่าได้ก็บ่ฮอด100%เนาะว่าเราสิได้แท้บ่
อืม
แม่
จากทางแห่บริษัทนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันต้องหลายขั้นตอนสมมุติเว้ย
โดย
มันสิเป็นของบริษัท
โดย
มันของบริษัท
เอาก็มีแต่ว่าอันให้ทางหลวงพ่อเนาะเพิ่นก็ให้ฝากถึงออกตนญาติโยมเนาะบางเทื่อว่ามีผู้ใดใส่ใจศรัทธาเข้ามาร่วมบริจาค
โดย อยากสมทบเนาะ
สร้างวัดวาอารามเราเนาะก็มีแต่ให้ทางหลวงพ่อเว้าผ่านทางคลิปหลานมุกได้เด้อ
โดย
เออ อันนี้ก็อยากแผ่ออกตนญาติโยมเนาะผู้ที่มีใจใส่ศรัทธาแหละเนาะนี่ก็ดี
โดย
สร้างบุญสร้างกุศลนี่แหละเนาะนี่ก็ดีสร้างวัดสร้างวาเฮานี่แหละ
โดย
ขอแผ่ผายยายกว้าง นำเฒ่าแก่ใหญ่ใจดีก็ได้เนาะอันนี้ก็ดี
โดย
ขอ สร้างวัดสร้างวาเฮานี่แหละมันยังบ่เพียงพอนะก็ดี
โดย อืม
และก็ขอแผ่ผายยายกว้างนี่แหละเนาะน้ำจิตน้ำใจให้ละ
โดย
สร้างวัดสร้างวาศาสนาเฮานี่แหละให้มันหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมไปเมื่อหน้าเมื่อในพุ่นละ
โดย โดย
อันนี้ก็ดี เท่านั้นแหละ
อ่ะก็มีแต่ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย มีแต่ประมาณนี้เนาะ
จั่งใดก็มีแต่ว่าทางพวกหลานก็สิได้ขอตัวเนาะ ไปเบิ่งทางเพิ่นนั่นบล็อกก่อน
ไปเบิ่งบล็อกเนาะ
ว่าเพิ่นสิมาส่งมื้อใดเนาะ
โดย
โดยอ้าวก็ ทางหลานก็สิได้ขอจบคลิป้ลงเพียงส่ำนี้นะโดย
โอ ย ดีเนาะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถ้าว่าทางสาวมุกดาก็แพ้ตื้มเนาะออกตนญาติโยม FC เบิดสุผู้สุคนเนาะถ้าว่าไผผ่านมาเห็นทางคลิปสาวมุกดาก็ขอแผ่ ร่วมจิตร่วมใจนำเนาะ ผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาเนาะพ่อแม่พี่น้องอยากร่วมบริจาคสร้างวัดวาอารามเฮาให้รุ่งเรืองเรืองเหลื่อมเนาะก็สามารถสมทบมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังขาดแห่ที่แรกก็คิดว่า แห่เพิ่นสิแผ่ไปทางบริษัทแต่บัดนี้ก็ยังว่าสิได้100%ก็ยัง ยังบ่มั่นใจเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสิได้ส่ำใดเนาะ แล้วนี่ทางสาวมุกดาก็เลยขอแผ่เลยซะเนาะเพราะว่าที่แรกก็ ว่าสิแบ่งส่วนหนึ่งว่าสิมา ใส่แห่นำแต่พอทีนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิแผ่เอาทางบริษัทก็เลยใส่ทรายแล้วก็พวกอุปกรณ์ส่วนอื่นๆไปเลยเนาะก็มีแต่ว่าทางออกตนญาติโยมอยาก สมทบ เงินภาคส่วนที่ว่าสร้างวัดวาอารามผู้เล็กผู้น้อยเนาะก็สมทบมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้าท้ายนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพี่เลิศสุพรรณเนาะทางอ้ายฮักเฮาก็ขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อสิเฮ็ดธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ในหน้าที่การงานเด้อ อ้ายให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ ไหลกลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าขอให้อ้ายพ้อแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุเนาะเอาท้ายนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี